นางเสาหรือนางนิคมเป็นแฟนรายการอีกคนหนึ่งของสวท.พะเยาที่ติดตามรับฟังรายการอย่างเหนียวแน่น
ฟังอยู่ตลอดละทั้งคืนสวท.พะเยาเจ้า ม่วนมัน มีความสุขนี่แน่มันบ่เครียดนี่แน่แต่ก่อนนี่แม่จะเป็นคนเครียด เดี๋ยวนี้แม่บ่เครียดละขอเพลงม่วน ฟังข่าวโดยโอ้ฟังวันค่ำเลยอะฟังตลอดตั้งว่า8 โมงมา มันมีสาระดีแน่ ก่อนที่แม่จะโทรไปเนี่ยวันนั้นแมลง แม่กินข้าวเนาะ แมลงนี่ยังอี้นี่กับสัก10 โมงไปแล้วแม่กับอาหารอย่างละ10 โมงมาเจ้านี่แล้วก็แมลงมาแม่กินข้าว กินข้าวกับน้ำปูปีศาจว่าแม่กินข้าวกับหยัง ก็เลยบอกให้เปิ่นว่าอันแม่กินข้าวกับน้ำปู แล้วก็เอานอกกับเหียแล้วแมลงอีนี่แม่จะเนี่ยกับข้าวบัดได้อะแม่ดังไฟมันได้ ไฟจังไม่มือแม่เนี่ยแม่กลัวไฟไหม้บ้านนี่เนาะ อันนี้เปิ่นก็มาหาเลยเนี่ย โอ้แม่ดีใจ ดีใจกับ มันจะได้โอ้อย่างป้อมออกอ่ะดีเจทุกคนเป็นอู้ม่วนอู้ถูกใจแม่เนี่ย เหมือนกับญาติพี่น้องของเฮาเลยอ่ะ ที่แม่จดจำเอามานี่แต่ก่อนนี่แม่จะเป็นคนขี้เครียดเดี๋ยวนี้แม่บ่เครียดนะ พอเพลงของโอ้อย่าง ตลกตลกกันพ้องเนี่ยค่ะ
จากภาพที่ปรากฏจึงเป็นที่มาของการประสานความช่วยเหลือจากหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ แฟนรายการของเรานอกจากจะเป็นคนในพื้นที่จังหวัดพะเยาแล้วยังมีคนจังหวัดใกล้เคียงที่ติดตามรับฟังรายการและได้ประสานขอความช่วยเหลือเรื่องโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลเพราะเข้าสู่ระบบไม่เป็นและไม่มีอุปกรณ์ในการเข้าถึง
วันนั้นการเกิดยังบ่ออกกลัวก็กลัวมันได้ก็กลัวมันได้ ก็เลยตัดสินใจโทรไปหาสวท.พะเยาพอดีเจอเจศาสตร์ ก็เลยจะโทรคือเรื่องเงินกลัวมันได้เพราะอยู่คนเดียวมาปรึกษาไผ แล้วปรึกษา ดีเจศาสตร์มันก็อู้ขึ้นแต่ ต้องได้เงินมาอย่าด้านนะ ดีใจที่สุดเลยดีใจจนตาซึมเลยพอถึงที่พอเอาเถอเล็กบัตรคือนะพอไว้วางใจขนาดละเพราะเป็นเจ้าหน้าที่เนาะ เจ้าหน้าที่พอไว้วางใจเลยนะ ก็อยู่ไปก็ ลูกหลานกึดไปไว้แล้วเขาคนนั้นมาโอ้ไว้แล้วแก่มาแล้วลูกมันได้เนี่ยอย่างได้ก็ว่าไป เกิดจะขัดตัวตาว่ามันมีอย่างอะผมจะเอาอย่างมากินนะ รับจ้างอ้างใบนอกจากวัดเดี๋ยววัดกะ แต่เฮาบ่ใคร่ แต่เฮามีอายุเฮาบ่ใคร่ไป ก็จะเป็นไหม จะเป็นลูกเจ้าไป ขอขอบคุณทีมงาน สวท. พะเยาทุกคน ขอหื้อแคล้วคลาดจากภัยภยันตรายทั้งหลายทั้งปวง อยู่ก็หื้อมีชัย ไปก็หื้อมีโจค โจคมีลาภ มีคนฮักคนหุม มีเงินมีทองและช่วยเหลือสังคมอย่างอี้ ก็ขอหื้อครอบครัวลูกทั้งหลายเนี่ยจงเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ขออยู่เมินๆ จัดรายการเมินๆ ขวัญและกำลังใจคนยากคนจน
สวท. พะเยา นอกจากจะทำหน้าที่เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารจากรัฐสู่ประชาชน และนำเสียงสะท้อนของประชาชนสู่หน่วยงานรัฐแล้ว เรายังเป็นกระบอกเสียง และประสานความช่วยเหลือให้กับผู้ที่อยู่ในภาวะยากลำบาก ยากไร้ และด้อยโอกาส ให้ได้รับโอกาสในการเข้าถึงบริการของรัฐ เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตให้ดีอีกด้วย